สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับช่องไหนครับ ตอนนี้ครับ ผมก็กำลังจะวางแผนเพื่อเพื่อไปให้ปล้นปล้นสุสานกันครับ เดี๋ยวเราครับเข้าเรื่องกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะให้นูครับ นะนูปะคะไปไปที่สุสานกันเลยครับ เดี๋ยวผมขอเตรียมอุปกรณ์ ตึ๊บตึ๊บเชิบเชิบเตรียมอุปกรณ์ไปครับ เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่ที่ที่ไปถึงสุหน้าสุสานเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชมผมก็ได้มาถึงที่สุสานแล้วครับ ดูกันครับว่าจะมีสมบัติไหม โอ้โห ไม่มี มีแค่สอนหลุมครับ นี่ นี่ อุ้ยเจอแล้ว นุบนุบนุบถอยทับเลย ถอยทับนะถอยทับ อ่ะ ทำให้เป็นนี้ นี่ เดี๋ยว นุบนุบถอยทับกัน ถอยทับ นะ ปล่อยคุณรุนสับเปลือดีกว่านะ เดี๋ยวก็ อ่ะ อุด อุดเป็นที่เรียบร้อยนะ นุบปะปะปะครับ เอา ลืม ลืมเอาสมบัติครับ ลืมเอาสมบัติเลย นะครับ เมื่อกี้เล่นมุดลืมเอาสมบัติ <laughs> ฮ่านี่เหมือนเดิมแล้วปะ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 แล้วปะปะนี่ครับ คุณผู้ชม พอผมกลับมาในถ้ำในในที่นั้นได้ผมก็มาที่ที่บ้านหมีครับผม เล่าเล่าให้หมีฟังครับ อ่า เดี๋ยวลองลงไปข้างล่างครับ นี่คือไม่ใช่บ้านผมแต่เป็นบ้านของหมีนะครับ อ้าว อันนี้คือจอห์นนี่ตัวละครใหม่ใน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 นี้ครับ ในในคลิปนี้นะครับ ต่อไปนี่คือนูเป็นตัวละครละครตัวเป็นตัวละครตัวแรกนะครับ ของช่อนนะครับปุญญาอะไรดีเนี่ยเดี๋ยวปุญญาอะไรดีนี่ เดี๋ยวเราจะทำการปุญญาอะไรดีนี่ นะครับ เราจะทำการปรุงยานี้ อืม โอ้ และ มี netherite นะครับ netherite เยอะเลยครับ เพราะฉะนั้น พอภารกิจของในคลิปเราเสร็จแล้ว เราก็จะมา ดูไททานิกกันต่อเลยครับ นี่ จะมาดูไททานิก อาร์ เอ็ม เอส ไททานิก เลยนะครับ นี่ อ้าว จันวานบอดบอดไม้ไม่เสร็จ นี่ เราก็จะทำการ วางบอสประมาณนี้ นี่ อาร์ เอ็ม เอส Titanic นะครับ รู้จักกันเปล่า นี่ อันนี้คือคือ อาร์ เอ็ม เอส Titanic โอ้โห บอกเลยครับว่าสวย เดี๋ยว อ๋อ ตอนนี้ผมวางบอสไว้ไว้แล้วครับ นี่ อันนี้ผมจะสร้างไว้ประมาณนี้พอแหละ นะครับ เดี๋ยวเราจะบุด เอา บุดตัวนี้ อ่ะ ตื้อปึ๊บวางไว้ นี่ เปิด เอา เดี๋ยวนะ อันนี้ปิดแล้ว ดีครับ พาทัวร์ไททานิกครับ ด้วยโหมด สเปซ เปสเตอร์ นะครับผม อืม อควาเรียม ก็มี นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ครับ มาฮันอาจจะไม่ได้ลงคลิปนิดนึงนะครับ นี่ ปึ๊บ นี่ก็จะมี มีเยอะชั้นนี้ นี่ก็จะมีไฟเยอะมาก อุ๊ย โอ้โห เหมือนตัวนี้มันจะเป็นหลุมนิดหน่อยนะครับ มีขึ้นไป สูงสุด สำหรับคลิปนี้ครับ ต้องขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยครับผม สวัสดีครับ